สาเหตุที่ทำไมโรลออนทำให้เกิดผิวดำบริเวณใต้วงแขนของเราเกิดขึ้นนะครับ ก็เนื่องจากว่าเมื่อเวลาทุกครั้งที่เราใช้ใช่ไหมครับ ดูวิธีการใช้งานนะครับ ตามปกติเราก็เปิดฝาใช่ไหมครับ พอเปิดฝาปุ๊บเราก็ถูครับบริเวณรักแร้ครับ และทุกคนนะครับผมเชื่อว่าวิธีในการใช้งานก็คือจะสเปรย์ลักษณะอย่างนี้ ถูกลับไปกลับมาครับ เพราะว่าอะไรครับ มันสะดวกครับ และถ้าหากเราถูไปทางเดียวกันอย่างนี้แน่นอนอยู่แล้วครับไม่มีใครทำครับ เพราะว่ามันผิดวิสัยของมนุษย์เรานะครับมนุษย์เราก็ต้องถูอย่างนี้ครับเพราะความสะดวก แล้วก็ที่สำคัญตัวของ ลูกกลิ้งที่อยู่บนหัวของโรลออนเนี่ยมันเป็นกลมๆครับ มันเลยทำให้สะดวกในการถูไปถูมาครับ แต่นั่นแหละครับที่ผมจะบอกว่าบางท่านนะครับ การที่รักแร้จะดำช้าดำเร็ว ไม่ดำมันขึ้นอยู่กับมีปัจจัยอยู่นะครับ ปัจจัยแรกก็คือแรงกดครับที่เรากด บางคนกดอย่างนี้ อย่างนี้ แน่นอนอยู่แล้วครับ มันก็ต้องมีการเสียดสีที่แรงครับ อันนี้จะดำเร็วครับ แต่ถ้าหากแรงกดปานกลางนะก็บางคนก็อาจจะเบามือหน่อยครับ และบางคนก็อาจจะมีแรงกดที่น้อยครับ สาเหตุผมมีสาเหตุให้นะครับ เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้กดมากกดน้อยก็ขึ้นอยู่กับลูกกลิ้งครับว่ามีความลื่นมากลื่นน้อยด้วยเช่นกันนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ แต่ละลูกโรลออนแต่ละยี่ห้อกลิ้งไม่เท่ากัน แล้วก็มีความลื่นไม่เท่ากันอยู่แล้ว และที่สำคัญคือการเหนียวการล็อกของลูกกลิ้งเองก็มีผลครับ และประการสุดท้ายนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอการดำเกิดจากการที่เราใช้โรลออนนี้ครับ เราใช้ถูกวิธีครับเรากลิ้งทางเดียว แต่ทุกๆ ครั้งที่ใช้นะครับ มันก็จะมีการดึงรูขุมขนครับอย่างนี้ เราจะดึงทำให้รูขุมขนเนี่ยเกิดการกว้างและขยายออกครับ ก็จะทำให้ผิวเราไม่เรียบเนียนและเกิดปัญหาเรื่องรังไก่ขึ้นมาครับ ดังนั้นนะครับ ก็ง่ายๆครับ เปลี่ยนมาใช้สเปรย์เพียงเท่านี้ก็จบแล้วครับ